สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเบเกอรี่สไตล์บ้านบ้าน อี พี สอง วันนี้มาจะมาชวนทำเค้กกล้วยหอม ไปชมวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบแรก แป้งเค้ก สองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ไข่ไก่ สาม ฟองเบอร์สองนะคะ กล้วยหอม สามร้อยสามสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชา เกลือ หนึ่ง หยิบมือ นมข้นจืด ร้อย กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา น้ำมะนาว สิบ กรัม น้ำมันพืช หนึ่งร้อยสิบ กรัม ขั้นตอนแรกนะคะ เราปอกกล้วยค่ะ แล้วก็เอากล้วยนะคะ บี้บี้บี้ค่ะ บี้ให้เป็นชิ้นๆเลยนะคะ สับแบบนี้ค่ะ ไปให้ทั่วนะคะ ให้เป็นชิ้นๆเลยค่ะ สับแบบนี้ให้หมดแล้วนะคะ เราก็ใช้เครื่องบดค่ะ บดกล้วยให้ละเอียดนะคะ มันจะยากหน่อยนะคะ กล้วยมันจะกระเด็นค่ะ ค่อยๆบดนะคะ บดไปเรื่อยๆเลยค่ะ บดให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ จะได้กล้วยต้องละเอียดแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าอยากแบบต้องการเคี้ยวเนื้อก็ไม่ต้องละเอียดเยอะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ
My heart can only take so much before it falls down and hits the
คนกล้วยกับน้ำส้มสายชูให้เข้ากันนะคะ
I'm not
คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
'cause if I hurt you, then we'll go
เสร็จแล้วเรามาทำส่วนของแป้งค่ะ ไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
Feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. I just gotta
ใส่น้ำตาลทรายนะคะ
Will you be here forever? And if I
ใช้เครื่องตี ตีไข่กับน้ำตาลทรายให้ขึ้นฟู ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ แต่มันจะเมื่อยมือหน่อยนะคะ ให้ขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ นี่ละเอียดแล้วขึ้นฟูแล้วนะคะ ระหว่างนั้นใส่น้ำมันพืช แต่ต้องตีไปด้วยนะคะ ตีน้ำมันพืชกับไข่ให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ไปด้วยตีไปด้วยเลยนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่กล้วยที่เราเตรียมไว้เมื่อขั้นตอนแรกนะคะ ลงไปในส่วนผสมที่เราทำเมื่อกี้เลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นใช้เครื่องตีค่ะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ยังไม่ได้ใส่แป้งนะคะ อ่ะๆเกือบลืม อย่าลืมนม ใส่นมนะคะ นมนี้นะคะ เราใส่น้ำส้มสายชูตั้งไว้ขั้นตอนแรกค่ะ ลืมบอกค่ะ มันจะข้นๆหน่อยนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ เพิ่มความหอม ถ้าอยากได้หอมเยอะๆก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ มีเข้ากันแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นร่อนแป้งค่ะ นี่ที่ร่อนของเรานะคะ แป้งที่เราเตรียมไว้ แป้งนี้จะมีเบกกิ้งโซดา เกลือ ผงฟู แล้วก็แป้งเค้กนะคะ อยู่ในถ้วยนี้หมดเลยค่ะ เอามาใส่รวมกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆร่อนลงไปค่ะ หลังจากเราร่อนเสร็จนะคะ เราสามารถใช้เครื่องตี หรือว่าใช้ไม้พายก็ได้ค่ะ ในการกวาดกวาดให้เข้ากันค่ะ ใช้ไม้พายกวาดข้างๆก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องตีอีกครั้งนะคะ มันจะละเอียดกว่า แล้วก็จะสะดวกกว่าเยอะเลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเนื้อเค้กของเรานะคะ จากนั้นมาเตรียมพิมพ์ค่ะ ตัก ตักเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์ค่ะ ตักนี่ใส่น้อยนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะล้นพิมพ์ค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ กลางๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมเข้าเตาอบเลยค่ะ อุ่นเตาอบ ก่อนพาขนมเข้าไปอบ อย่าลืมอุ่นเตาอบไว้ก่อน สิบ นาทีนะคะ นี่มาอุ่นไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราพาขนมเข้าไปในตู้อบได้เลยค่ะ เราอบไฟบนล่างนะคะ เปิดไฟบนล่างค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ แล้วก็เวลา สิบห้า นาทีนะคะ เตาอบใครเตาอบมันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาของเค้กกล้วยหอม หลายคนสงสัยว่าทำไมตอนอบเป็นถ้วยจีบเล็กๆ <laughs> รอบแรกไม่ค่ะ เลยต้องทำเป็นใส่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย